สวัสดีครับ วันนี้พามาดูแปลงใหม่นะครับ ขนาด 3 ไร่ 30 ตารางวาที่อำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับ แปลงนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับชุมชนนะครับ ใกล้ๆกับถนนดำรูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางเข้าเนี่ยนะครับจะต้องทำท่อลอดนะครับ วางท่อลอดแล้วก็ทำถนนเนี่ยข้ามมานะครับ ซึ่ง ตัวนั้นรวมในราคานะครับ ตัวนั้นเดี๋ยวผม ทำท่อลอดแล้วก็ เคลียร์กับอบต.อะไรต่างๆนะครับ เพื่อที่จะทำสะพานข้ามมาให้ เพื่อที่จะทำท่อลอดข้ามมาให้นะครับ ซึ่งแถวนั้นเนี่ยก็ทำกันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ จุดสังเกตนะครับ บริเวณตัวที่ดินเนี่ยก็ ตรงที่ข้าวไม่งามนี่แหละนะครับ ก็เจ้าของเก่าเนี่ยไม่มีเวลาดูแลนะครับ ก็ ติดลำห้วยนะครับลำห้วยนี่ก็มีน้ำนะครับ น้ำนี่เต็มเลยนะครับ น้ำออกมาจากภูเขานะครับ อำเภองาวนี่เป็นอำเภอที่อยู่ในหุบเขาก็ มีภูเขา รอบตัวเลยล่ะ360องศาสวยงามนะครับ ก็ บริเวณที่ดินนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับจุดที่ผมจะทำ ฝังท่อลอดทำทางก็จะประมาณนี้นะครับ มี คลองอยู่ใกล้ๆนะครับ แล้วก็มีถนนนะครับ ที่เลาะตามลำคลองไป แต่ว่าถนนเนี่ย มาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่ดินนะครับ ก็ จะทำให้ที่ดินเราเนี่ย ติดกำลังคลองแทนนะครับ ตัวที่ดินนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากตัวอำเภอนะครับ ตัวอำเภอห่างออกมานี่ประมาณ 2 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ตัวที่ดินนี้ก็อยู่ใกล้กับชุมชน บ้านแหงนะครับ ชุมชนบ้านร่องเห็ดนะครับ ก็ ถือว่าไม่ไกลชุมชนนะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่นะครับที่เห็นเป็นป่าสักอยู่ด้านหลังนะครับ หรือว่า บริเวณด้านข้าง ฝั่งติดกับถนนดำเนี่ยนะครับ ก็มีเพื่อนบ้านเนี่ยเขาเข้ามาอยู่กันแล้วล่ะนะครับ อันนี้เป็นภาพถ่ายเมื่อเดือนตุลาคมนะครับ ก็ น้ำดีนะครับ สวยงามนะครับ อันนี้ก็ ท็อปวิวนะครับ ให้มองนะครับ ก็จะเห็น ตัวที่ดินนะครับ สังเกตง่ายๆเลยข้าวไม่งามเห็นดอยไกลๆนู่นนะครับ เป็น วัดม่อนไซนอนนะครับ อันนี้ก็ตัวที่ดินนะครับ ก็มีสระน้ำอยู่1ลูกนะครับ ก็ ใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ ตอนนี้พร้อมใช้ประโยชน์แล้ว เหลือแค่ทำทางข้ามไปเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมทำให้อยู่ละตัวทางนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ก็ถ้าเป็นผมก็คงไอเดียประมาณนี้แหละครับทำเถียงนาสักหน่อยนึง หรือว่าทำบ้านสวนสักหน่อยประมาณนี้ ทำทางเข้าไปก็ใช้ประโยชน์ได้แล้วนะครับ ก็ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ตัวนี้ถือว่า ราคาในพื้นที่ นะครับจะขายกันอยู่ประมาณนี้แหละนะฮะ ก็เดี๋ยว ผมให้ดูนะครับว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับนี่ตัวอำเภอนะครับที่ดินอยู่ตรงนี้นะครับสีเหลืองรอบๆก็คือชุมชนนะครับตัวที่ดินนะครับอยู่วงแดงนะครับไม่ไกลชุมชนเท่าไหร่นะครับประมาณ1กิโลเมตรจากชุมชนเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็ รอบๆนะครับก็เป็นโฉนดหมดแล้วล่ะนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยยังไม่ได้ทำนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ